กระผมวิทยาสารสนเทศ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอริส เรามาต่อกันกับ EP ที่ 8 ว่าด้วยหมวด 2 สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ในมาตรา 26 ถึงมาตรา 34 นะคะ
ครับ เราต้องทยอยให้ความรู้กันวันละเล็กละน้อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาตรา 26 กล่าวไว้ว่า ให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หรือ กบส มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี ในกรณีที่มีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มเติม หรือแทนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ รัฐมนตรีอาจแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มเติมหรือแทนตำแหน่งที่ว่างได้ และให้ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มเติม หรือแทนตำแหน่งที่ว่างนั้นดำรงตำแหน่งได้เท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้แต่งตั้งไว้แล้ว เมื่อครบกำหนดวาระตามวรรคหนึ่ง หากยังไม่ได้มีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นใหม่ ให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระนั้น อยู่ในตำแหน่งเพื่อดำเนินงานต่อไป จนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นใหม่
สำหรับมาตรา 27 เป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หรือกบส กำหนดไว้ว่า มาตรา 27 ให้กบส มีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ 1. กำหนดนโยบายการบริหารงาน และให้ความเห็นชอบแผนการดำเนินงานของสำนักงาน 2. ออกข้อบังคับว่าด้วยการจัดองค์กร การเงิน การบริหารบุคคล การบริหารทั่วไป การพัสดุ การตรวจสอบภายใน รวมตลอดทั้งการสงเคราะห์และสวัสดิการต่างๆ ของสำนักงาน 3. อนุมัติแผนการใช้จ่ายเงินและงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสำนักงาน 4. ควบคุมการบริหารและการดำเนินงานของสำนักงาน และเลขาธิการ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง 5. วินิจฉัยคำสั่งทางปกครองของเลขาธิการ ในส่วนที่เกี่ยวกับการบริหารงานของสำนักงาน 6. ประเมินผลการดำเนินงานของสำนักงานและการปฏิบัติงานของเลขาธิการ 7. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่พระราชบัญญัตินี้ หรือกฎหมายอื่นกำหนดให้เป็นหน้าที่และอำนาจของกบส หรือตามที่คณะกรรมการหรือคณะรัฐมนตรี มอบหมาย ในการปฏิบัติงานตามวรรคหนึ่ง กบส อาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาเสนอแนะ หรือกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่กบส มอบหมายได้ ทั้งนี้การปฏิบัติงานและการประชุมให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กบส กำหนด กบส.อาจแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของสำนักงาน เป็นที่ปรึกษากบส.ได้ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด
ส่วนมาตรา 28 ให้ประธานกรรมการและกรรมการ ประธานอนุกรรมการและอนุกรรมการที่กบส.แต่งตั้ง ได้รับเบี้ยประชุมและค่าตอบแทนอื่นตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด และในมาตรา 30 ให้สำนักงานมีเลขาธิการคนหนึ่ง รับผิดชอบการปฏิบัติงานของสำนักงาน และเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานและลูกจ้างของสำนักงาน
ในมาตรา 30 เกี่ยวกับคุณสมบัติของเลขาธิการ กำหนดไว้ว่า มาตรา 30 เลขาธิการต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปี แต่ไม่เกิน 60 ปี 3. เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในด้านที่เกี่ยวกับภารกิจของสำนักงานและการบริหารจัดการ
ส่วนมาตรา 31 กล่าวถึงข้อต้องห้ามมิให้เป็นเลขาธิการ โดยมาตรา 31 ผู้มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ต้องห้ามมิให้เป็นเลขาธิการ 1. เป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต 2. เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ 3. เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ไม่ว่าจะได้รับโทษจำคุกจริงหรือไม่ เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ 4. เป็นข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้างของส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ หรือของราชการส่วนท้องถิ่น เว้นแต่จะได้พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี 5. เป็นหรือเคยเป็นข้าราชการการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น เว้นแต่จะได้พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี 6. เป็นหรือเคยเป็นกรรมการ หรือผู้ดำรงตำแหน่งอื่นในพรรคการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมือง เว้นแต่จะได้พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี 7. เคยถูกไล่ออก ปลดออก หรือให้ออกจากราชการหรือออกจากงานจากหน่วยงานที่เคยปฏิบัติหน้าที่ เพราะทุจริตต่อหน้าที่ หรือประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง หรือเคยถูกถอดถอนจากตำแหน่ง 8. เคยถูกให้ออกเพราะไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรา 35 มาตรา 33 เลขาธิการมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี เลขาธิการซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระ อาจได้รับแต่งตั้งอีกได้แต่ไม่เกิน2วาระ
มาตรา 34 ในแต่ละปีให้มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของเลขาธิการ ทั้งนี้ให้เป็นไปตามระยะเวลาและวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด
ครับ ดังนั้นที่เราทั้งสองคนพูดมาทั้งหมดทุกมาตรา ก็ยังคงอยู่หมวด 2 ซึ่งกล่าวถึงคุณสมบัติ หน้าที่ และอำนาจที่เป็นเกณฑ์กำหนดให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2569 นั่นเองเช่นเคยครับ และใน EP นี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ใน EP 9 สวัสดีค่ะ